มาค่ะ สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเด้อจ้ะ อันนี้คือน้ำน้ำที่เราต้มไว้แล้วก็ใส่ข่าใส่ตะไคร้ไป อันนี้คือที่เราใส่ไปส่วนหนึ่งแล้วใส่ต้นหอมไปแล้วส่วนหนึ่ง อันนี้ดูเครื่องค่ะ เครื่อง น้ำยาขนมจีนทูน่านะจ๊ะ อันนี้คือเครื่องที่เราตำไว้ค่ะ ลงเลยค่ะเบิ่งเด้อ โอ้เครื่องคือหลายแท้จุ่มไปเลยเด้อ ถ่ายมือหนึ่ง วิดีโอมือหนึ่งมึงค่ะ ดูสิคะ โอ้ อันนี้คือเครื่องที่เราตำแล้วน้ำก็เดือดแล้วค่ะ เครื่องก็คือเราต้มเครื่องข่าตะไคร้กระชาย หัวหอม หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ต้มต้มให้เปื่อย แล้วก็ เอามาตำใส่กับทูน่าค่ะ ดูสิคะ น่ากินบ่ ขนมจีนน้ำยาป่า แต่เรา เราจะใส่ เราใส่ทูน่าเราไม่มีปลาทูค่ะ รอให้เดือดด้วยค่ะรอให้เดือด เบิ่งเลยจ้ะ พอเดือดแล้วนะคะ น้ำมันก็ร้อนอยู่แล้วแหละ เราก็จะใส่ปลาร้าพี่ไหมจ้า เมื่อเดือดปบพบแล้ว เด้อข้างบ้านก็สิว่าถ้าเห็ดหยังอีกละ สุดยอด นี่คือไฮไลท์ค่ะเท้าไก่ น้ำยา ป่าใส่เท้าไก่ค่ะ เราไม่กล้าพูดแบบนี้นึงเราใช้บอกว่าเราใส่น้ำน้ำยาป่าใส่เท้าไก่ พี่น้อง แซ่บได้เนี่ยซิมแล้วบ่ต้องใส่หยังเลย ใส่แต่น้ำปลาแดกพี่ใหม่เนี่ย ตรงนี้ข่อยว่ากินเค็มข่อยก็เลยเฮ็ดจางๆโอ้ยบ่กินเค็มแต่ว่าข่อยก็ใส่น้ำเกลือจักหน่อยนึงโอเค พอเดือดแล้วค่อยถ้าเดือดนะคะ มึงเนี่ย ข่อยสิใส่ตีนไก่ลงไปเด้อ ตีนไก่ข่อยต้มไว้ตั้งหากแล้วมันเปื่อยแล้วโอ๊กล้นหม้อจ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ มึงเนี่ยเป็นได้กินบ่ มาเด้อจ้า มึงนะพี่น้อง น้ำยาทะ น้ำยาป่าใส่เท้าไก่ ความจริงเขาสิมีลูกชิ้นปลาแต่ว่าบ่ได้ไปซื้อค่ะ แล้วก็ไปซื้อผักชีลาวมา บ่รู้ว่ามันหายไปไส สงสัยมันเหี่ย เคิ่งทาง <laughs> รอเดือดค่ะ แล้วก็จะใส่ต้นหอมเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้นหอมที่เราปลูกเองจ้า ใส่ลงไปเลย ข่อยก็ไปซื้อผักชีมา ข่อยก็ว่าสิใส่ผักชีลงไปให้หอมๆ ข่อยก็ลืมผักชี แต่ว่ามันเหี่ยใส่ ขี้คร้านไปนำหา สงสัยลืมอยู่ร้านนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เบิ่งแหน่ เอาล่ะ มาเบิ่งผักเด้อบัดนี้ผักข่อย เบิ่งพี่น้อง อันนี้ผักค่ะ อันนี้กะหล่ำค่ะ ซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมาค่ะ นี่ อันนี้สะระแหน่ก็ซื้อมา ของข่อยก็มีแต่บ่งาม อันนี้ผักค่อยปลูกเองจ้ะ นี่อันนี้ก็ผักข่อยปลูกเองค่ะ นี่ ผักค่อยปลูกเอง อันนี้คือซื้อมา ดูขนมจีนของเราค่ะ มื้อนี้กินผู้เดียวเด้อพี่น้อง สิเอิ้นไผมากินนำล่ะบัดนี้ บ่สำบายผู้ใดสิมากล้ากินนำเฮาล่ะบัดนี้ ค่อยเป็นไข้ ไม่ได้เป็นไข้ค่ะ ค่อยเจ็บคอ ไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด หัวหน้าก็เลยไม่ให้ทำงานกลับมาบ้าน ค่อยก็ไม่รู้จะกินอะไร ค่อยก็โอ๊ยสะแล้ว ขนมจีนน้ำยาปลาสะแล้ว มีข่าตะไคร้กระชาย ค่อยก็ใส่ไปค่ะ ตามนี้เด้อจ้า มาเด้อขนมจีนน้ำยาเท้าไก่จ้า